นะครับ วันนี้ก็เป็นผลงานที่ปลูกที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะ เป็นกล้วยเนื้อเยื่อนะฮะ ปลูกเป็นกล้วยน้ำว้า ทั้งหมด สองพัน หน่อนะฮะ แล้วก็ปลูกต้นผักชะอม ห้าร้อย รวมเป็น สองพันห้าร้อย ต้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดที่ปลูกวันนี้นะฮะ ปลูกยาวพื้นที่เกือบ ยี่สิบ ไร่นะฮะ นะครับ ต้องวางแผนในเรื่องของการจัดระบบน้ำ ปลูกต้นฝนนี่ค่อนข้างดีนะฮะ นี่ปรับพื้นที่ค่อนข้างดีนะฮะ ฝั่งนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ฝั่งนู้นกำลังปลูกอยู่นะครับ เป็นแถวยาวไปนู่นเลยนะฮะ